อ๋อ
ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ
มองทางไหนเนี่ยหรือได้หมด
ได้หมดเลยค่ะพี่
ได้หมดเลยค่ะ
รอบๆเลยครับมองได้รอบๆเลยครับ พร้อมครับ
เป็นถามทนายเดชาเรื่องที่อัจฉริยะอดีตเพื่อนรักค่ะที่ออกมาแจ้งความเอาผิดแล้วก็พูดถึงทนายเดชาเกี่ยวกับคดีแตงโมค่ะ
อืม
เราเองในฐานะทนายความของคดีโดยตรงมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะพี่
อืม อืม ก็มีความคิดเห็นว่าการกระทำของนายอัจฉริยะทำให้ รูปคดีของแตงโมเสียหายนะครับ ซึ่งผมก็ได้แจ้งคุณแม่แล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้แจ้งแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องพฤติกรรมที่มันไม่สมควร นะไม่ควรเข้ามาเผือกหรือมายุ่งเรื่องคนอื่น ตัวเองก็บอกแล้วว่าไม่ควรไปเผือกเรื่องคนอื่นแต่ตัวเองก็มาเผือกนะครับ
อืม
เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
นะซึ่งเรื่องนี้ เท่าที่ทราบจากตำรวจ หลังจากวันที่ 26 เมษายนไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการดำเนินคดีกับพวกหิวแสงพวกนี้ นะ ส่วนคุณอัจฉริยะจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ก็คิดเองนะครับ นะฮะก็คือหลังจากส่งสำนวนแล้วก็จะมีการดำเนินคดีครับ
อย่างเรื่องการแจ้งความละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กับตำรวจนนทบุรีอะค่ะ
ครับ
ทนายเดชาเองก็คุยกับตำรวจตลอดอะค่ะ
ก็คุยวันนี้ก็คุยกับผู้ใหญ่ครับ
ทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีความเห็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความเห็นว่าเป็นการหนึ่งดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะสองดูแล้วก็ตรวจหลักฐานแล้วน่าจะเป็นการแจ้งความเท็จ ใส่ร้ายเจ้าพนักงานนะครับนะ แล้วก็คำพูดต่างๆก็เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอะไรต่างๆวันนี้ก็คุยตำรวจระดับนายพลนะครับนะ เขาก็เก็บพยานหลักฐานไว้ ทุกอย่าง ทุกที่ที่นายอัจฉริยะไปแถลงข่าวหรืออะไรต่างๆไม่ว่าจะไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆก็จะรวบรวมไว้เพื่อประกอบการดำเนินคดี อันนี้ฝากไปนายอัจฉริยะเลยนะครับ
แล้วคนนี่อาจารย์ครับคนที่มาร่วมก๊วนกับ พี่อัจฉริยะด้วยเนี่ยจะโดนด้วยไหมครับ
ก็เป็นตัวการร่วมไงเพราะนายอัจฉริยะก็เป็นแค่วิศวกร นะความสามารถก็คือรับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ยได้เขียนแบบนะ การที่จะมาดูภาพแสงสีเสียงก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ นะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องอ้างผู้เชี่ยวชาญก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย
อืม
ถ้ามีการกระทำอะไรที่ เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หรือเป็นการนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะถูกหมดที่ไปนั่งแถลงข่าวก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างคลิปวงจรปิดที่นายอัจฉริยะนำมาเปิดแล้วก็บอกเป็นภาพขณะแตงโมพลัดตกจากหน้าเรือ ถามก่อนเลยพี่เดชาดูหรือยังคะ
ก็มันก็เป็นคลิปเก่าตำรวจก็มีสื่อมวลชนทุกช่องก็มี
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เห็นอะไรไหมคะพี่
มันก็ไม่เห็นมีอะไรมันบอกอะไรไม่ได้เลย
อืม
แต่ก็มีเงาเงาอะไรแล้วก็เสร็จแล้วก็ จินตนาการหรือมโนกันไปเรื่อย นะครับเมาประชาชนมันไม่ได้เห็นอะไรชัด นะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกช่องไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ หรือว่าอมรินทร์หรืออะไรต่างเขาก็นำเสนอมาแล้วไม่เห็นมีอะไรนะครับเหมือนเดิม
มันกระทบกับคดีเราไหมคะพี่
มันก็ทำให้มันเกิดความสับสน นะหนึ่งสับสนสอง ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าแตงโมเนี่ยเป็นอะไรตาย ก็จะทำให้ อาจจะทำให้ศาลสงสัยแล้วคดียกฟ้อง แล้วก็แพ้คดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจให้ความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ในวันข้างหน้าหลังจากส่งสำนวนไปก่อน นะครับเพราะคดีอาญาถ้ามันสงสัยแล้วไม่รู้เป็นอะไรตายตกตรงไหนอะไรไม่แน่ชัดในคดีก็เสียหาย เพราะฉะนั้นคำพูดของนายอัจฉริยะที่บอกว่าออกมาช่วยแตงโมนั้นจึงไม่เป็นความจริง
อืม
พอมันสับสนกันยังไม่รู้เป็นอะไรตายเจตนาหรือประมาทตกตรงไหนก็ไม่รู้ หรือกระโดดลงไปเองหรืออะไรต่างๆมันก็สับสนไปหมดมันก็แพ้คดี จำได้ไหมคดีห้างทองสมัยนั้นหมอพรทิพย์เป็นผอ.นิติวิทยาศาสตร์ ผ่าครั้งแรกที่โรงพยาบาลตำรวจมั้ง แล้วก็มาผ่าครั้งที่สองก็หมอพรทิพย์ครั้งที่สามก็ผ่าอีก รู้สึกจะเป็นศิริราชสุดท้ายเลย ผลการผ่าไม่เหมือนกันก็เลยยกฟ้อง เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายเพราะฉะนั้นฝากถามไปยังนายอัจฉริยะว่าคุณต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่หรือไม่ อยากให้เกิดข้อสงสัยว่าแตงโมเป็นอะไรตาย ตกหัวเรือท้ายเรือประมาทเจตนา หรือความผิดของแตงโมเองสับสนไม่หมดแล้ว แสดงให้เห็นว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รักแตงโมจริงผมก็บอกคุณแม่ไปแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ได้รักแตงโมจริงรักแตงโมจริงเขา จะไม่สร้างความสับสนสมมติว่าเขามีความเห็นอะไรที่ดูแล้วแตกต่างกับตำรวจเขาต้องไปพบพนักงานสอบสวนแบบเงียบๆนายอัจฉริยะก็ขี้คุยว่ารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่เยอะ เรียกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในรายการโหนกระแสว่าพี่อุ้ย
อืม
รู้จักกันดี เอา นะผู้การก็รู้จัก รองอุดรก็เรียกว่าพี่อุดรมีความสนิทสนม แล้วก็โทรคุยกันผู้กำกับก็รู้จัก ทุกคนนะครับผู้การกองปราบก็รู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันเหตุใดถ้าสมมตินายอัจฉริยะต้องการที่จะช่วยแตงโม ก็ต้องไปคุยกับตำรวจเงียบๆนะครับเพื่อจะได้ข้อเท็จจริงว่าแตงโมเป็นอะไรตายแต่พอมาแถลงข่าวขัดกับตำรวจปุ๊บสำนวนก็เสียหาย
อืม ค่ะ
ซึ่งตำรวจเขาไม่ปล่อยไว้ก็รวบรวมพยานหลักฐานก็เพื่อจะดำเนินคดีในอนาคตครับ
วันนี้ที่นายอัจฉริยะพยายามพูดก็คือคดีเขาเป็นคดีระหว่างเขากับแซนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องแตงโมค่ะทนายเดชามองยังไงบ้างคะ
มันก็เป็นการแถไงเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาเริ่มย่ำแย่แล้วสำนวนก็ปิดไปแล้ว นะ สังคมบางส่วนก็เริ่มตำหนิความเสียหายมันเกิดขึ้นเขาก็เลยแถว่าเป็นเรื่องของแซนความจริงมันเป็นเรื่องคดีแตงโม
ค่ะ
เขาไปฉายเรื่องแตงโมหมดเลยและส่วนแซนเนี่ยจะไปเบิกจะไปมีความผิดฐานให้การเท็จได้ไงน่ะก็ในเมื่อเขาเป็นผู้ต้องหาเขาจะโกหกจะอะไรยังไงก็ได้ แซนเนี่ยจะโกหกอย่างไรก็ได้นี่เป็นสิทธิตามกฎหมาย และนายอัจฉริยะจะไปรู้ได้ไงว่าแซนพูดโกหก
ค่ะ
นายอัจฉริยะยังไม่เคยเห็นคำพูดของแซนที่ให้การต่อพนักงานสอบสวน แล้วนายอัจฉริยะจะรู้ได้ไงว่าเขาให้การเท็จ แสดงว่านายอัจฉริยะเอาไปเอาคำให้การในชั้นพนักงานสอบสวนมาอ่านเนี่ยถึงจะรู้ว่าเขาให้การอย่างไร
อืม
ส่วนการที่เขาให้การผ่านสื่อมวลชนนะอันนั้นไม่ใช่การให้การต่อพนักงานสอบสวนนะเป็นการแถลงข่าว
ค่ะ อืม
คนละอย่างนะ ไปออกรายการโหนกระแสไปที่ไหนที่ไหนนี่มันไม่ใช่การให้การนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คำพูดของนายอัจฉริยะก็เป็นการโกหกแล้วนะครับ
ค่ะ ทนายเดชามองว่าการออกมาเปิดเผยของนายอัจฉริยะค่ะเขาบอกว่าตำรวจจะนั่นไปยังไงแต่เดี๋ยวอัยการจะตีกลับแน่นอนแน่นอนแต่ส่วนเรารู้ข้อมูลสำนวนการสอบสวนตำรวจค่อนข้างชัดเจนนะคะเรามองยังไงบ้างคะ
คือมันเป็นเรื่องการโกหกไงนายอัจฉริยะจะรู้ได้ไงอัยการก็จะตีกลับ ตำรวจเนี่ยท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งท่านรองอุดรท่านผู้การภาคหนึ่งท่านผู้การนนท์ท่านผู้กำกับสภ.เมืองนนท์เขาเดินทางไปพบอัยการต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วไปขอคำแนะนำ อะไรที่ต้องสอบเพิ่มเขาสั่งหมดแล้วแล้วเขาจะตีกลับสำนวนทำไมอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มี ไอ้ส่วนที่การไม่ฟ้องกรณีศาลแขวงนั่นคนละเรื่อง นายอัจฉริยะเนี่ยยังเรียนหนังสือไม่จบไม่เข้าใจกระบวนพิจารณาคือต้องไปเรียนให้จบก่อนว่างๆเนี่ยหยุดหิวแสงแล้วก็ไปเรียนหนังสือให้จบ ให้ได้ใบอนุญาตก่อนกรณีที่เขาคืนสำนวนนั้นเป็นเรื่องศาลแขวงคนละเรื่องเลย
ค่ะ
คือความรู้น้อยอะนะด้อยปัญญาแต่อวดรู้ นะเป็นวิศวกรก็ไปรับเหมาไม่ใช่มาทำตัวเป็นนักสืบเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนเป็นศาลเป็นอัยการอวดรู้ไปทุกเรื่องเลย
ค่ะ อืม
ตะกี้ดูรายการโหนกระแสก็เป็นไง ต้องไปยกมือไหว้ปรกปรกปรก ไปพูดว่า GPS สามารถแก้ได้
ค่ะ
ไอ้บริษัทอะไร
กามิน
กามินเขาก็ด่าออกอากาศเนี่ยหน้าแหกเลยหัวล้านเนี่ยโอ้โหแย่เลย
อืม
คือคนเราเนี่ยเขาเรียกอะไรมัน อวดรู้ไปทุกเรื่องทั้งที่ไม่รู้ นะนักข่าวก็ไปบอกว่าเขารับเงินรับงานมาถามก็ต้องไปยกมือไหว้เขาอีก ต่อไปก็ต้องกราบเท้ากราบบาทาเขาไปทั่วเพราะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นไงจริงหรือไม่ก็คิดดูเอง
อืม อืม
นะครับ
แต่แกบอกมีประสบการณ์ช่วยเหลือคนมา10 ปีเลยนะ
ช่วยใครล่ะครับมีใครบ้างล่ะที่เขาช่วย
ค่ะ
ไม่เห็นมีเลย นะเขาก็อย่างมากก็ถือซองน้ำตาลไปแล้วก็ไปยื่นถ่ายรูปเสร็จจบ ผมไม่เห็นไม่ช่วยเหลืออะไรใครเลยนะครับ
อืมแล้วอย่างเรื่องบาดแผลที่เขาตั้งคำถามว่าตำรวจตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแผลบนตัวแตงโมเกิดจากอะไรอะค่ะ
และนายอัจฉริยะรู้ได้ไงว่าตำรวจเขาตอบไม่ได้เขาตอบหมดแล้ว นะเขาตอบแม่ตอบทนายของแม่ตอบผมแล้วมันเกิดจากอะไร นะครับนะแล้วทำไมเขาต้องไปตอบให้นายอัจฉริยะนายอัจฉริยะเป็นใครเหรอไม่ใช่เป็น ถ้าไปดูแล้วเนี่ยนายอัจฉริยะก็ไม่ใช่ผบ.ตร.นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้โนเนมคนหนึ่ง นะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในคดีครับทำไมเขาต้องไปตอบคำถามนายอัจฉริยะนายอัจฉริยะเป็นใครเนี่ย นะครับและไอ้บาดแผลเกิดจากอะไรมันเป็นความลับในสำนวนผมน่ะรู้แล้วมันเกิดจากอะไร
ค่ะ
บาดแผลก็ไม่ได้เป็นอย่างที่นายอัจฉริยะพูด
อืม
นะไม่ใช่คมคัตเตอร์อะไรมันไม่ใช่เลยความลึกอะไรอะไรก็ไม่ใช่ก็ผมก็เห็นหมดแล้วนะมันไม่ใช่
ค่ะ
นะแล้วมันเกิดจากอะไรเนี่ยเดี๋ยววันที่26ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะหรือผู้ช่วยผบ.ตร.นะ ชื่อท่านอะไรประจวบหรืออะไรจำไม่ได้
ค่ะ
ที่ดูแลหรืออะไรหรือผบ.ตร.เขาจะแถลง มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่คัตเตอร์กรีดเลยหรือบาดแก้วก็เลอะเทอะ
ตำรวจมีการเทียบแล้วใช่ไหมคะ
มีทั้งเอาบาดแผลมาแล้วให้หมอวิเคราะห์
ค่ะ
หมอก็มีหมออยู่2คนอย่างต่ำถ้าผมจำไม่ผิดนะมีนิติเวชตำรวจนิติวิทยาศาสตร์ ด้วย2หน่วยงาน แล้วก็มีบุคคลภายนอก แล้วก็มีการจำลองมีการทดสอบบาดแผลอะไรต่างๆผมเห็นหมดแล้ว นะครับเราจึงไม่มีอะไรต้องคาใจแต่ว่าตำรวจไม่มีหน้าที่ไปตอบคำถามนายอัจฉริยะ
อืม
ถ้าจะตอบคำถามนายอัจฉริยะไปตอบคำถามสื่อมวลชนไม่ดีกว่าเลย
ค่ะ
นะเพราะเป็นมีอาชีพเป็นตัวแทนประชาชนมันรู้อยู่แล้วบาดแผลเกิดจากอะไร มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเลยนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปทำให้สังคมสับสนนะ
อืม
ทนายกับคุณแม่พอใจในการดำเนินคดีของตำรวจมากน้อยแค่ไหนอะคะในข้อหาที่สามารถแจ้งได้ที่เยอะสุดก็คือข้อหา ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คุณแม่ก็พอใจเพราะว่าอย่างผมเนี่ยคุณแม่ก็ถามตำรวจว่าพยานหลักฐานมันมีอะไรบ้าง คือพยานหลักฐานมันมีอยู่แค่นี้มันไม่สามารถไปดำเนินคดีฆาตกรรมเนี่ยมันก็ต้องมีแรงจูงใจ นะเรื่องอะไรทำไมต้องไปฆ่ากันแล้วใครเป็นคนฆ่าเรามีพยานไหมไม่มีอาวุธนะมีไหมไม่มีคราบเลือดบนเรือมีไหมไม่มี ศพบนเรือมีไหมไม่มี คือมันไม่มีเลยอ่ะ แล้วจะไปแจ้งข้อหายังไงมันแจ้งไม่ได้แจ้งไปก็แพ้คดีไงเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยยุคนี้ยุคคดีแตงโมเนี่ย ถ้าอยากดังนะอยากมี FC เยอะๆนะอยากเพิ่ม follower นะมีคนกดไลค์เยอะๆนะก็แค่บอกว่าฆาตกรรมแล้วก็ด่าตำรวจทำสองอย่างนี้เจริญก้าวหน้าเลยในยุคนี้ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยหนึ่งนะบอกว่าฆาตกรรมสองด่าตำรวจหรือไม่ก็มีความเห็นอะไรที่ตรงข้ามกับตำรวจแค่นี้คุณดังแล้วจบ
ดังเลยใช่ไหมพี่
ดังทันทีเลยเราไม่ต้องมีเหตุผลมีอะไรต่าง
ก็คือในภาพรวมคุณแม่พอใจการทำงานของตำรวจ
ครับครับ
ณวันนี้แล้วก็ข้อหาที่แจ้งได้ไปก่อนหน้านี้
ครับ ครับ เพราะพยานหลักฐานมีแค่นี้นะผมก็ถามดูว่ามันเป็นฆาตกรรมได้ไหม ตำรวจก็อธิบายหนึ่งใครฆ่าล่ะครับอาจารย์ ใครฆ่า ใช้อาวุธอะไร ศพบนเรือมีไหมคราบเลือดมีไหมร่องรอยการต่อสู้มีไหมไม่มีไม่มีแล้วจะไปทำอะไรยังไงอ่ะมันก็ทำได้แค่นี้อ่ะ
อืม
ทำไมต้องเป็นประมาทก็เพราะอะไร เพราะมันมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมครอบครองมีสองคำนะนี่ภาษากฎหมายนะควบคุมขับครอบครองเจ้าของเรือ นะครับยานพาหนะที่เดินด้วยเครื่องจักรกลก็คือเรือสปีดโบ๊ท ต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบุคคลภายนอกนี่กฎหมายเขียนไหม
ค่ะ
ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 วรรคแรก นายอัจฉริยะเคยเรียนหรือเปล่าไม่เคยหรอก ถ้ารับเหมาก่อสร้างเราต้องไปถามนายอัจฉริยะ นี่เราเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะผู้ใดควบคุมครอบครองยานพาหนะที่เดินด้วยเครื่องจักรกล ต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบุคคลภายนอกกฎหมายเขียนไม่ชัด
ค่ะ
มันจึงเป็นที่มาของคำว่าประมาท
อืม
นะครับ
ทนายเดชามองว่าหลักฐานที่นายอัจฉริยะเอามาเปิดเนี่ยมันจะมีผลต่อคดีหรือจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาลไหมคะ
มันไม่มีผลต่อคดีมันมีผลต่อชื่อเสียงนายอัจฉริยะ
ค่ะ
ทำให้มีคนติดตามเยอะช่อง YouTube ก็มีรายได้มากขึ้น นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสออกทีวี แล้วมีผู้สื่อข่าวตามชื่อเสียงนายอัจฉริยะก็ดีขึ้นแต่ถามรูปคดีไม่มีผลเลย
อืม
เขาไม่เอาอะไรต่างๆที่นายอัจฉริยะมาพูดเนี่ยอยู่ในสำนวนเลย นะครับไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีผลต่อคดีแต่ทำให้รูปคดีเสียหายถูก
ค่ะ
ทำให้ดีเสียหายใช่ครับให้ดีเสียหายอย่างเดียวไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
ไหมคะ
แล้วอย่างเรื่องการเก็บพยานหลักฐานการไปเจอเส้นผมครั้งที่สี่เรือเก็บไม่ดีปล่อยตากแดดตากฝนเราเองในฐานะผู้เสียหายเคยถามตำรวจบ้างไหมคะเพราะว่าทนายอัจฉริยะพยายามจะถามเรื่องนี้ตลอดนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นความลับในสำนวนแล้วก็เสร็จแล้วการเก็บพยานหลักฐานก็เป็นไปตาม เขาเรียกเป็นไปตามกฎหมายตามมาตรฐานตำรวจเขาจะมีมาตรฐานเขา
ค่ะ
นะฟังผู้กำกับสภสน.ลุมพินีพูดได้ไหม เข้าไปในห้องที่เขาเรียกห้องเชือดที่ทนายตั้มบอกห้องเชือดที่ลุมพินีคดีรองหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ฟังตำรวจพูดเลย เหตุการณ์เกิดตั้งหลายปีแล้วแต่เราก็ต้องเข้าไป เพื่อเป็นไปตามมาตรฐานสากลต้องเข้า
อืม
ถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจไม่มีอะไรหรอกข่มขืนกันเมื่อปี57 67 7 ปี 8 ปีแล้วก็เข้าไปดูมันไม่มีอะไรเหลือหรอก นะห้องก็เปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนไปแต่เราต้องทำตามมาตรฐาน ตำรวจก็การเนี่ยตรวจเรือตรวจเส้นขนเส้นผมอะไรอัจฉริยะรู้ได้ไงเขาตรวจเมื่อไหร่ยังไง นะเขาทำตามไทม์ไลน์หมดแล้วผมเห็นมาแล้วแต่ผมบอกไม่ได้ไง เขามีไทม์ไลน์แจ้งเลยไทม์ไลน์ตั้งแต่เลยอ้าว 4 ทุ่มมา 5 ทุ่มกว่ามีคนแจ้ง 6 โมงเช้า เต็นท์รู้จักเต็นท์ไหมเต็นท์น่ะพิธีกรช่อง 9พาคุณแม่ไปแจ้งความ5 ทุ่มกว่ามีคนพลเมืองดีแจ้งว่าผู้หญิงตกน้ำไม่บอกชื่อไม่บอกอะไร นะแล้วก็ไม่รู้อะไร กู้ภัยก็ไปอะไรก็ไปมันมีขั้นตอนมีไทม์ไลน์ตลอด กว่าจะเจอตัวผู้ต้องหากว่าจะได้เจอเรือเขาไปไว้ไหนก็ไม่นะเอาไปซุกไว้ไหนก็ไม่รู้กว่าจะรู้ว่าอยู่ NBC หรืออะไรต่างๆมันใช้เวลาเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็ไปเจอกุนซืออีกกุนซือคนแรกก็บอกว่าไงนะอย่าเพิ่งไปพบตำรวจ มาไปอะไรไปทำสคริปต์คือกว่าที่จะไปเจอเรือเจออะไรมันใช้เวลานาน
ค่ะ
นะครับเขาทำตามการมาตรฐานส่วนคนไม่รู้ก็ด่าไปเรื่อย
อืม
ไม่รู้
ซึ่งเรากับคุณแม่ไม่ได้ติดใจในเรื่องนี้
ไม่ติดใจถามหมดแล้วถามหมด ว่ามันล่าช้าไม่ล่าช้าเขามีไทม์ไลน์
ค่ะ
ตอนผมไปบรรยายที่มหาลัยรู้สึกจะรังสิตมั้ง
ค่ะของเราสิ
ไทม์ไลน์ก็มีผมก็อธิบายหมดไทม์ไลน์มันมีหมดมันไม่ใช่เป็นอย่างนายอัจฉริยะพูดไง
อืม
อันนี้อยากจะให้นายอัจฉริยะเห็นใจเจ้าที่ที่เขาทำงาน คือเข้าใจแล้วว่าอยากดังอะไรอยากมีแสงเนี่ยคุณก็เอาพอสมควรคุณไม่ต้องเอาแสงจ้าขนาดนั้นหรอกนะเอาพอสมควร แสบตาไปหมดแล้วนะ
วันแถลงคุณนายเอ้ยคุณทนายกับคุณแม่ไปด้วยไหมคะ
อ๋อไปครับไปครับนะครับคือตอนนี้ก็ ทราบข่าวเมื่อเช้านี้ก็ ทางผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แจ้งมายังคือสถานที่มันยังไม่แน่นอนเนี่ย
ค่ะ
เพราะมันเล็กไปอ่ะ โรงพักหมดอ่ะ
อืม เล็กไป
เขากำลังดูว่าจะ
ตำรวจภูธรนะคะ แถลงที่กองบังคับการนะคะไม่ใช่ภูธร
ยังไม่แน่ครับ
อ๋อยังไม่
เมื่อเช้าเพิ่งคุยกับผู้ใหญ่ นะครับนะของผมนี่คุยจริงนะไม่ได้ขี้โม้เหมือนนายอาชญะ
ค่ะ ผลแถลงออกมาจะตอบได้ทุกอย่างเลยไหมคะ เอาแบบหน้าหงายเลยไหมหรือว่าตอบได้ระดับหนึ่งไหมคะ
ระดับหนึ่ง
อืม
คงไม่ทุกอย่างเพราะมันต้องใช้ในการสู้คดี
ค่ะ
สู้คดี
แต่ก็จะเคลียร์สังคมได้
นะครับ ก็เคลียร์ได้นะแต่ว่ามันไม่รู้จะเชื่อหรือเปล่าไง เพราะคนมันบางคนไม่เชื่อมันเชื่อฆาตกรรมอย่างเดียว
ค่ะ
ก็ไปหามีดมาใส่เรือให้หน่อยเลย
อืม
นะมีดเมื่อคราบเลือดหมูหมาอะไรติดต่อสสเต้ดูก็ได้นะเผื่อมีไหมนะ นะเอามีดไปโยนในเรือนะว่างๆนะ แล้วก็เลือดสาดเข้าไป นะ
อืม
คือมันไม่มีคุณจะให้มันทำไงจะให้สร้างหลักฐานเท็จไง
ค่ะ
นะครับ
มันมีประเด็นหนึ่งเมื่อวานที่นายอัจฉริยะกล่าวหาว่าคุณแม่ไปตกลงกับนายตำรวจเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเยียวยาจนเป็นตัวเลข
30 ล้านเลยนะก็เป็นความเท็จไง
จนเป็นตัวเลข ค่ะแล้วจะดำเนินการยังไงไหมคะ
มันจะปล่อยไว้ไหมน้องว่าควรจะปล่อยไว้ไหม นักข่าวก็ไปด่าเขารับงานได้รับเงินเนี่ย
รับงาน
ฮะ
รับงาน
เงิน
รับเงินได้รับงานนะ
เงิน
รับอะไร
รับงานรับเงินอะไรเขาไม่รู้
ทั้งสอง
ตอนที่เขาแถลงพูดว่ารับเงิน
รับอะไรฮะ
ทั้งสอง
รับงานรับเงินมา
รับเงินใครมารับเงินใครมา
ทนายเดชาเคยจ่ายให้นักข่าวไหมคะ
ไม่เคย
อ๋อ
ใครจ่ายฝากบอกด้วย
นายยักษ์เคยจ่ายหรือเปล่าทำไมพูดอย่างนั้น
ฝากบอกด้วย ไปรับเอง
อย่างเงี้ย มันควรจะปล่อยไปไหมนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็รอ26ไง
อืม
หลังจากนั้นก็นายอาชญะก็เตรียมตัวนะ
แล้วคุณแม่จะดำเนินการไหมคะหรือว่าแกว่ายังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวปรึกษากันเนี่ยก็ผมว่าไงคุณแม่ก็ตามนั้นน่ะ
อืม
ก็ส่งลูกน้องไปรับมาแล้วก็ไปนั่นนะแจ้งนักข่าววันนี้ก็มาแจ้งจับอีกคนละ นะ พวกหิวแสงเขาที่แล้วก็1คนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มองตาขวางเลยนะ
คุณแม่จะฟ้องไหมคะอัจฉริยะ
ถ้าถามผมส่วนตัวไม่น่าปล่อยไว้นะปล่อยมันก็อันตรายสองคนไปเดินเพ่นพ่านไปทั่วเลย
ก็คือจะหารือกับคุณแม่
ไปหาเรื่องนักข่าวว่ารับตังค์ไปหาเรื่องอะไรนี่บริษัทไหน
กามิน
กามิน
กามินพี่อู๊ดตะกี้ในรายการว่าอะไรแก้ GPS
ค่ะ
นะตะกี้ก็ยกมือยกไว้ขอโทษเขานะใครก็จะไปร่วมมืออะไรด้วย
อื
กล่าวหาทนายแพ้คดีทุกคดีรู้ได้ไงอ่ะ
30 ปีใช่ไหม
โอ้โห 36 ปีไม่ 30แล้วแพ้ทุกเรื่องแล้ววันนี้จะอยู่ได้ไงใครก็จะมาจ้างอ่ะ
เคย 36 ปีโห
นะครับ ตัวเองเท่าไหร่อ่ะ3-4 คดีแล้วศาลจำคุกจำคุกจำคุกอ่ะนะ นะหมิ่นประมาทผู้อื่นเนี่ย
ค่ะ
ไปถามทนายตั้มเนี่ยเขารู้ดีกี่คดีแล้ว
อืม
จำคุกรอลงอาญาไม่เข็ดหลาบนะ ดูหมิ่นศาลอยุธยาอีกแล้วมีคดีเนี่ยอะไรเนี่ย ละเมิดอำนาจศาลมีอะไรอะไรอ่ะเนี่ย นะครับ
เมื่อวานถึงขั้นจะมีจัดโปรโมเตอร์มากันนะคะทนายเดชามองยังไงบ้างคะ
คือดูผมเห็นดูแล้วสมเพชเวทนานะครับตกลงเขาจะเป็นอะไรนักมวย แล้วก็อะไรผู้รับเหมาวิศวกรทนายนักสืบอัยการผู้พิพากษาทำหน้าที่ตัดสินคดีเสร็จอะ มันเลอะเทอะผมว่าเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า นะ
ใช่โอเคค่ะ เรียบร้อย
มีประเด็นอะไรไหมหมดเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีโอกาสเลื่อนจะเลื่อนวันปิดคดีไหมคะท่าน
อ๋อน่าจะจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็เหลือสถานที่ว่าเขาจะเอาที่ไหนตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่
แนวโน้มจะเป็นที่ไหนอะคะ
โอ้พูดยากพูดยากนะหนึ่งสถานที่สองตัวคนที่จะต้องแถลง
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะเพราะคราวที่แล้วแกก็ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องคนที่ออกมาพูดเพราะว่า นายแชร์ก็มียังคงยืนยันว่าเป็นฆาตกรรมมีเรื่องทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เมื่อวานกับวันนี้พูดเหมือนกันเมื่อนะอะไรอาจจะ เมื่อวานไปดูที่โรงแรมเขาบอกว่าอะไรนะฆาตกรรมเนี้ย
ค่ะฆาตกรรม
แล้วตะกี้โหนกระแสเขาพูดว่าอะไร
50-50
50-50หมายถึงว่าจะโดนติดคุกหรือไม่ติดคุกตัวเขาเองอะ50-50
อืม
อ่ะก็เมื่อวานนี้ก็บอกฆาตกรรมวันนี้ไปออกโหนกระแสบอก50-50แล้วพรุ่งนี้อาจจะ20-30อะไรหรือเปล่าหรือไง
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็พูดไปเรื่อยมีปากหูปากเขามันก็ดีนะเจอแล้วช่วยบอกกันนะ หูปากซะบ้าง
แล้วที่เขาบอกว่าจะเอาคลิปมาเปิดในวันแถลงข่าว
จะไปเอาที่ไหนล่ะ
พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทนายมองไง
ไม่มีหรอก ก็อยากจะแย่งซีนแย่งอะไรตำรวจกันนั่นแหละ
อืม
ก็เราอยากไปก็จบแล้วแค่นั้นจบนะผู้สื่อข่าวไม่ต้องไปให้เขาพูดก็อยู่คนเดียวเดี๋ยวเขาก็เก็บฉากเก็บอะไรแล้ว
ค่ะ
เสียค่าเช่าโรงแรมเปล่า
คุณแม่สบายดีไหมคะ
สบายดีแต่ก็ซีเครียดเห็นพอนายอัจฉริยะแถลงก็เริ่มเครียด
อืม
เอาลูกเขาจะตายฟรีเลยแตงโมตกไปตายเอง
ค่ะ
อะไรจะอะไรเงี้ยฟังแล้ว
แล้วตัวฝั่งผู้ต้องหานี้ได้แบบมี ประสานติดต่อมาขอคุยกับคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่มีช่วงนี้เงียบนะ เงียบมันใกล้จะวิกฤตแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ส่งสารอะไรแล้วนะก็คือวันที่26บ่ายโมงก็เท่าที่ผม ถามตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็คือจะแถลงข่าวประมาณชุด1 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ส่งอัยการเลย
ประมาณ1 ชั่วโมง ฮะ
มันมีคำถามหนึ่งที่ทนายเดชาพยายามจะถามคุณอัจฉริยะเกี่ยวกับเรื่องของแซนนะคะว่าทำไมถึงเจตนาจะเล่นแต่แซนอันนี้เราตั้งข้อสังเกตยังไงล่ะคะ
คือมีหลายคนนะ เขาวิเคราะห์นะทั้งตำรวจทั้งอะไรเขามองว่าคุณอัจฉริยะมองว่าคนนี้รวย มีเงินเป็นพันๆล้าน ถ้าตีเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาอาจจะโทรศัพท์มาหาคุณอัจฉริยะหรือเปล่า นะ ส่วนจะโทรมาทำไมก็พี่น้องก็คิดเอาเอง เพราะเขาพูดอยู่เรื่อยพันล้านพันล้าน ขายเพชรรวยที่สุด คือพูดไปแล้วเหมือนลูบปากไปหรือเปล่าแล้วเราก็ไม่รู้นะ
อืม อ่า
คือเหมือนอยากจะเล่นคนเดียวนะเพราะคนอื่นไม่ได้รวยเอาเรื่องจริงว่าคุณแซนรวยที่สุดเนี่ยครอบครัวเขานะ
ค่ะ
ทำไมจะไปเน้น คนรวยนะ
อืม
บางคนก็เห็นว่าอยากให้เขาติดต่อมาคุยด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
นะถ้าอยากให้โทรมาคุยก็ให้เบอร์มาสิอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
คนก็ตั้งคำถามว่าเขารวยพูดนะรวยรวย
อืม เท่าที่ฟังยังมีประเด็นไหนที่ทนายเดชายังไม่เคลียร์ไหมคะกับเกี่ยวกับการออกมาของคุณอัจฉริยะวันนี้อะค่ะ
ไม่เราก็รู้ไม่เห็นมีเรื่องมีแต่เรื่องหิวแสงแค่นั้นเอง
อืม
ไม่มีอะไรเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องในคดี นะครับแล้วก็ตำรวจก็ไม่มีใครคุยกับเขาหรอก นะทำเป็นตีสนิทเรียกผู้บัญชาการภาคหนึ่งพี่อุ้ย เขาเป็นญาติกับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ นะถามจริงโทรศัพท์ไปมีใครรับในภาคหนึ่ง ผู้การภาคหนึ่งผู้การวสันต์รับไม่มีแล้วมีใครรับโทรศัพท์ไม่มี นะพอเห็นเบอร์อัจฉริยะแล้วก็นึกถึงผีอะนะ ถ้าบล็อกได้ก็บล็อกเลยไม่มีใครคุยกับเขานะแล้วตอนเนี้ย คำพูดของนายอัจฉริยะเนี่ยทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเสียหายมาก
ค่ะ
ผมถามว่ามีใครอยากคุยกับนายอัจฉริยะไหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีหรอก นะครับนะมันเนี่ยอย่างเงี้ยพอถอก็ไปว่าเขาพนักงานสอบสวนก็ไปด่าเขา
อืม
นะว่าเขาหมด หาว่าตำรวจไปเชื่อผู้ต้องหาทำไมเชื่อผู้ต้องหาง่ายคุณรู้ได้ไงเขาเชื่อผู้ต้องหา เขาเชื่อพยานหลักฐานของเขาที่เขาสืบเอง เมื่อเช้านี้ผู้การสืบภาคหนึ่งก็คุยกับผม
ค่ะ
ไปกล่าวหาเขาได้ไงว่าผู้ต้องหาพูดอะไรเชื่อหมดมันใช่ไง ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
อืม ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมคะ
คุยกับใครฮะ
กับอดีตเพื่อนรัก
คือนายอัจฉริยะเนี่ยถ้าจะคุยกันเนี่ยเราต้องให้ตำรวจภาคหนึ่งเขาออกหมายเรียกมา
ค่ะ
เช่นรับทราบข้อกล่าวหาเงี้ยเราก็ไปดูตอนเขาพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรเงี้ย เราคงไม่คุยกับเขาทำไม
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์เขาไม่มีพยานหลักฐานอะไรเนี่ย พูดไปก็เท่านั้นอ่ะ
แต่พี่ไม่ขึ้นเวทีเดียวกับเขาใช่ไหมคะ
ปล่อยเขาเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะคนเนี้ยนะ
เห็นมีการท้าขึ้นสังเวียนด้วย
อ่า
ผมว่าบ้าหนักแล้วนะ
ทนายเดชานักวิ่งเนาะ อืมเป็นนักวิ่งซะมากกว่า
ใช่ใช่
ต้องให้เชิญไปออกรายการด้วยกัน
อ่า
ต่อหน้าผมว่าเขาไม่กล้าหรอก
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นคนขี้ขลาดผมว่านะ ไม่มีอะไรหรอก
ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุด
หาค่อยทีหลัง
ใช่นะ
จากทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับนี่ก็เป็นก
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ารเปิดใจนะครับของทาง
ก็ ทนายอัจฉริยะนะคะก็ออกมาแถลงข่าวแถลงข่าว
ทนายเดชาที่มาให้ข้อมูลนะครับ แถลงข่าว
อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าทนายเดชา
มีการพูดคุยกันนะครับ
ยืนยันแล้วนะคะว่าหลังจากที่มีการแถลงข่าวของตำรวจในวันที่ 26 เมษายนนี้นะคะก็จะมีการดำเนินการกับกลุ่มคนหัวแข็งรวมถึงคน
นะครับ ก็นี่ล่าสุดนะครับเป็นการให้ข้อมูลกับ ทางสื่อมวลชนของเรานะครับตอนนี้ก็ เราได้มานะครับสัมภาษณ์ถึงทางด้านของทนายเดชาที่พูดคุยในเรื่องของประเด็นที่เป็นข่าวร้อนอยู่ตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามรับชมทางเพจ Dailynews Online ของเราครับโดยทางด้านของ ทนายเดชาเนี่ยก็ระบุอยู่นะครับว่าในเรื่องของรูปคดีของคุณแตงโมภัทรธิดานะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีความหวังดีจริงๆมีพยานหลักฐานอะไรก็ไปให้ตำรวจ
จะมีการปิด สำนวนในวันที่
นะครับนะเปิดให้พนักงานสอบสวน
26 ที่จะถึงนี้ครับส่วนเรื่องสถานที่
คืออย่างเอามาแถลงข่าวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันไม่ตรงกับตำรวจ
จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงช่วงเวลากี่โมงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
มันก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าแตงโมเป็นอะไรตาย
เนื่องจาก ช่วงแรกนั้นจะ ไปแถลง
คดีก็จะแพ้แสดงให้เห็นว่า
ปิดที่สน.
นายอัจฉริยะไม่ได้รักแตงโมจริง
นนทบุรีครับแต่เรื่องของสถานที่น่าจะคับแคบเพราะว่าเวลาสื่อมวลชนน่าจะไป
ไม่ได้ต้องการค้นหาความจริงต้องการ ทำลาย มาก
เกาะติดทำข่าวกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจ Dailynews Online ของเรานะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวกันมาตั้งแต่ช่วงเช้า ตอนนี้ความคืบหน้าตอนนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมและทีมข่าว Dailynews Online ขออนุญาตทุกท่านลงไลฟ์ก่อนหากมีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับ
คือการที่นายอัจฉริยะไปแจ้งความปปป
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบและจะขึ้นไลฟ์อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ทางตมเนี่ยนะ เมื่อตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ